ยกที่สองครับ ขุนพลน้อย สอสมหมาย น้องชายแท้ๆของเสกสรร อ.ขวัญเมืองครับ คนไม่ยอมคนนะครับ กับลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยครับ แม่ใส่กางเกง สีโทนเดียวกันเลยครับ สีน้ำเงินนะครับ ก็ดูง่ายๆว่า ดูผ้าประเจียดนะครับ ผ้าประเจียดนี่ใครใส่ผ้าประเจียดนี่ก็คือ ขุนพลน้อยสอสมหมาย แม่แล้วว่า คุกกันนะครับนี่ ลำน้ำโขง พี่ชายของ ขุนพลน้อยก็คือเสกสรร อ.ขวัญเมืองนะครับแหมพี่ชายนี่ชื่อชั้นนี่ ดัง มากกว่าน้องนะครับนี่ครับอ้าวต่อยต่อยสีข้างมาก่อนไม่ยอมนะครับ ขุนพลน้อยไม่ยอมครับบางทีนี่แม่กางเกงกับแม่โทนเดียวกันหันหลังนี่บางทีต้อง ดูเลยครับก็ดูง่ายๆเอาใส่ผ้าประเจียดตรงแขนนะครับ ก็คือขุนพลน้อย กับลำน้ำโขง อ้าวอ้าวมาดวลกันครับ อ้าวใครอ้าวเป็นยังไงบ้างต่างคนก็ต่างสาดสงกรานต์กำปั้นใส่กัน อ้าว เล็งลำตัวนะครับขุนพลน้อยนี่ก็ศอกมาลำน้ำโขงศอก อ้าวแลกกันครับ อ้าวหมัดสองหมัดใส่กัน อ้าวกรรมการแม่กรรมการนี่แทบจะหิ้วขึ้นมาให้ชก อ้าวอ้าว โอ้ครับทนไม่ได้ครับเสียดสีไปเสียดสีมา โอ้ทนไม่ได้ครับลำน้ำโขง นี่ครับ ขุนพลน้อยสอสมหมายครับ น้องชายของเสกสรร อ.ขวัญเมืองโอ้มาประเดิมนี่กัน ชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับเสกสรรโอ้เสกสรรมาเชียร์เองนะครับ เสกสรร มาเชียร์น้องครับ ดูครับ แต่ตุยลำตัวก่อน ตุยลำตัวเนี่ยเล่นเอาลำน้ำโขงหมดครับ ตุยลำตัว ลำตัว หมด จบครับ นี่ครับโอ้โดนสีข้างเข้าไปก็เรียกรถโดนเข้าสวาบ ภาษาคนโบราณบอกว่าสวาบนะครับ คือกระบังกระบังลมอะไรทำนองนั้นนะครับ ลงไปเลยครับยกที่สอง ก็ เสกสรรนี่ใจพอๆตัวเองได้เลยครับ
คนนี้ไม่ใส่หูหนีบแล้วก็เสื้อไอ้เนี่ยเขาอ่ะ
กับดูอย่างเป็นทางการ Your referee is going to stop this contest. Your winner by way of knockout, ขุนพล น้อย น้อยก็ชนะไปครับ นี่ครับแม่ พี่ชาย happy ด้วยครับ ก็ยินดีด้วยครับ กอดใหญ่ครับ